โอ้โหจักรยานจะล้มแล้วแน่แน่แน่
นี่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 
โอเคหนีหนีหนี หนีไกลๆนะ อ่ะขี่จักรยานไปไหนครับ
ขี่จักรยานไปที่ทะเล
ไปเที่ยวทะเล
นี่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 
ไปเที่ยวทะเลกับใครครับ
ที่ทะเลกับกับตลาด
กับตลาดเหรอ
เออ
โอ้โหจักรยานจะตกแล้วโอ้ โหระวังนะระวังนะ เอายังไงดีเอายังไงดี
จักรยานจะลง
ไม่เอาจักรยานลงลูก
เอาจักรยานลง
ว้าว โอ้โหทีนี้จะทำยังไงล่ะครับหืม เอามาดูกันครับ
ไป
น้องเออกัปตันจะทำยังไงต่อครับ โหกัปตันจะขับจักรยานไปเที่ยวทะเลนะคะ ไปถึงทะเลหรือยัง
มาไม่ถึง
ยังไม่ถึงทะเลหรอครับ ทะเลอยู่ไกลไหม
ใช่อยู่ไกล
อยู่ไกลหรอ อยู่ไกลมากไหม
อยู่ไกลมาก ไป นี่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 
ไม่หนีได้ไหม
นี่ตา
ไม่หนี ไม่หนีจะไปทะเลด้วย ระวังนะครับ เดี๋ยวจักรยานตกเออไม่ขึ้นลูก อันนี้
แต่ แต่แบบนี้ก็พอ
เออจะแบบนี้ก็พอ ไปข้างหน้าสิหมุนหันไปทางโน้นสิเออ หันไปอีกทางหนึ่งครับไปเลย โหระวังนะครับ โอ้โอ้โอ้เจ็บไหม เจ็บไหม โอ้จักรยานจะล้มแล้วไปไม่ถึงทะเลสักที กัปตันไปไม่ถึงทะเลสักทีเลย
แบบนี้
ระวังนะระวังนะ โอ้จักรยานจะตกแล้ว เอามาทางนี้สิลูก หันมาทางนี้ครับ โอ้โหแรงเยอะมากโอ้แรงเยอะมากเลยครับ อืมกัปตันแรงเยอะมากเลยนะเอาอย่าไปทางนั้นสิ เอาถอยถอยถอยเอาหันหน้ามาทางนี้ เอาโย โอ้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอ
มาเอาจักรยานขึ้น
เชลลี่ขึ้นเองสิ กัปตันจักรยานขึ้นเองสิแล้วเหรอ
จักรยาน
ใครเอาจะเอาขึ้นให้อ่ะ
เขาจะเลือกของที่เลือกของของเมื่อใหม่
เออไปเลย นี่รถรถอะไรอ่ะ
สีดำ
รถสีแดงของใครอ่ะ
ที่ของมัน
ของไม่ใหม่เหรอ พี่ไปไหนอ่ะ
ที่ก็ขายรถ
ไปสำรวจรถอยู่นะคะ
ก็ขี่รถ
กัปตันกำลังสำรวจรถนะทุกคน โอเค พี่กัปตันจะขับรถสีแดงนะคะ
ฮะ
แต่เราไม่มีกุญแจเราทำยังไงดี
โรเบิร์ต
เราไม่มีกุญแจเปิดรถไม่ได้เราจะทำยังไงดี
โรเบิร์ตเล่นจักรยานหรือเปล่า
โอเค เรากลับไปเล่นจักรยานดีกว่านะ
โรเบิร์ตเล่นจักรยานนี่แหละ
ไหนว่าจะไปเล่นจักรยานไง
โอ้ยมันหาจุด
โอ้ยรองเท้าหลุดเหรอ
มาม่า
ครับผม
มาขับรถ
อุ้ยเราไม่มีกุญแจเปิดรถอะทำยังไงดีอะ
เราเป็นเรามีกุญแจเปิด
เราไม่มี
เรา
เออ เราไปขี่จักรยานไปทะเลดีกว่า อ้าว ทำไมรองเท้าหลุดได้ล่ะเนี่ย
เวลาถึงท้ารถนั่นรองเท้าถูกนะ
เออ เดี๋ยวรองเท้าหลุดนะ อันนี้จักรยานของใครอ่ะ
นี่นี่แล้วผมมัน
โอ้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 
<laughs>